เปรตสายลับ ตอน ผีเฝ้าด่าน ณ ป่าช้าเก่ารกร้าง ใกล้ ด่านเจดีย์สามองค์ มีข่าวลือเล่าขานถึงผีนักรบหญิง ผู้สาบานจะปกป้องดินแดนแม้ในยามตาย เธอถูกฝังพร้อมดาบหลังยืนหยัดจนวาระสุดท้าย แต่ไม่เคยจากไป พี่โยกเยกได้รับคำสั่งให้ไปตรวจจุดพลังวิญญาณ บริเวณชายแดน ค่ำวันนั้นเขาเดินลัดผ่านสุสานเก่าตามแผน แต่เพียงเงยหน้ามองจันทร์ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆตามมา เขาเงียบเลนกล้องรอบคอเริ่มสั่นเล็กน้อย แล้วร่างหนึ่งในชุดนักรบโบราณก็เดินออกมา เธอจ้องตรงมาทางเขา ดวงตาเรืองแสงขาว ในมือกำดาบแน่น พี่โยกเยกร้องคำรามกลับ พร้อมง้างขวานดำในมือ แต่แทนที่เธอจะโจมตี เธอกลับพูดเพียงว่า อย่าข้ามเขต ด่านนี้เข้าเฝ้าอยู่ โยกเยกหยุดนิ่ง นี่ไม่ใช่ ผีธรรมดา นี่คือผู้รักษาเขตแดน ที่แม้กาลเวลาจะผ่านไป ก็ยังยืนหยัดเพื่อปกป้องบางสิ่ง ที่ยังถูกฝังไว้ใต้ดินแห่งนี้